ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยแนวทางของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชครับมื้อนี้เด่นศูนย์ สอง สี่ครับประจำสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเอ้ยเอาเป็นเพียงแค่แนวทางครับขอให้ท่านโชคดีครับ